อ่าสวัสดีครับผมบอลบันทึกของคนแปลกหน้านะ อ่าวันนี้เนี่ยเราก็เดี๋ยวจะพา เอาแมมเอาเจ้าแมมมอส แมมมอสแมมมอสอยู่หน้าบ้าน เจ้าแมมมอสขับสี่ของเรา ตั้งแต่ ทำอะไรกับมันเสร็จสับเรียบร้อยติดตรงติดเต็นท์ ยังไม่เคย ได้เอามันไปกางจริงๆสักทีเดี๋ยววันเนี้ยเราจะเอาไปสอง เอาลูกไปสองสองสองคน ก็คือเจ้าแมมมอสกับ โน่น เจ้าน้องหนูแดง ไปเดี๋ยวตอนนี้เราก็สายละตอนนี้ก็เวลา อืมสิบเอ็ดโมงครึ่งอาธรรมน่าจะไปถึงนู่นแล้วแหละทริปนี้ alone trip โอเค เดี๋ยวเตรียมเก็บของชาร์จแบต GoPro ชาร์จแบตอะไรไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวจัดของกัน ไปลุยเตรียมตัว ก่อนอื่นเลย โต๊ะไม้ เก้าอี้ เก้าอี้ โอ้ยวางของ ขนมปังและน้ำเปล่า และอุปกรณ์ครัว ค้อน สำคัญมาก โอเคเดี๋ยวเก็บของปิดบ้านกันก่อนแล้วกัน ไปตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้ว ดูสัมภาระเราจักรยานเรา เต็มไปหมด เดี๋ยว เราต้องรีบไปกันหน่อยทำเวลาเพราะว่า โชกุนบอกว่าฝั่งนู้น รถติดมากเพราะโชกุนมันไปบ้านเมืองกาญเราไม่ได้ไปเราไปอีกที่หนึ่ง เราอยากไปลองของหน่อย โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปเราจะ เริ่มทยอยตัดให้แล้วเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างเลยงานเยอะมากออกต่างจังหวัดบ่อย โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวยังไง เราจะถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งโอเคบ๊ายบาย นี่ตอนนี้เราก็มาแวะเติมน้ำมันหน้าบ้าน วันทริปนี้จะเจ็บเท่าไหร่ดีกว่า นานๆทีช่างมันไป อ่านี่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนี่ออกมาได้ยังไม่ถึงหนึ่งนาที เจอพวกเจอพวกนี่คันหน้าไม่รู้ใครแต่อยู่ในกลุ่มปลาเหลี่ยมปลาเหลี่ยมปาเจโร่ รถพี่เขาสวยมากสวยมาก ขออนุญาตนะครับพี่ขอถ่ายหน่อยรถสวยจริงโอ้ยนี่ขนาดแค่เพิ่งออกจากบ้านเรานะ เจอคันหนึ่งแล้วถ้าเกิดไปข้างหน้าจะเจอกี่คัน โอเค แล้วเดี๋ยวไงไว้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้เราก็ แวะพักเจอร้านก๋วยเตี๋ยวป้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ตอนนั้นมาดูงานแล้วก็แวะมากิน นี่ร้านนี้ อร่อยอยู่ ยี่สิบบาทเอง มีพวกเนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อย เดี๋ยวดู
หนูผ่านบ้านป้าบ่อยนะลูก
ครับ
หนูหนูผ่านบ่อย
ไม่ อ๋อไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ผ่าน ว่าจะขึ้นไปเที่ยวเนี่ยก็ผ่านนะ โอเคเดี๋ยวไปถ่าย ตอนนี้ก็เรียบร้อยสองชามหมดเกลี้ยง เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง ก่อนพระอาทิตย์ตก รีบเหยียบไปไปถ่ายวิวกันต่อดีกว่า โอ้โอ้ไล่ยาแย้มกันแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทางข้างหน้านะเดี๋ยวให้ดู ถ้าเกิดไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยทางมันก็ดีหน่อย ตอนนั้นสมัยนั้นเอา รถเก๋งมาโอ้โหกว่าจะเข้าได้ นี่เราก็ ถึง ไร่ย่าแย้มแล้ว นี่ร้านค้าประจำเรา เนี่ยรถสวนทางมาก็จะลำบากหน่อย นี่เราก็ถึงแล้ว เดี๋ยวลงไปคุยกัน ไปตอนนี้เดี๋ยว เราเข้ามาอยู่ในป่ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็ มาเตรียมตัว กางเต็นท์กัน เดี๋ยวจะตั้ง timelapse ไว้ เก็บไอ้หนูแดงก่อน ไอ้ตัวปัญหาเมื่อกี้นี้ปั่นซะ บันไดหลุดหมดเลย เมื่อกี้นี้ไปปั่นลงน้ำตกมา โอเคเดี๋ยวเราตั้ง timelapse ไว้เดี๋ยวว่ากัน โอเค อ่าตื่นเช้ามา เราลืมถ่ายงานถือลืมถ่ายเมื่อคืนด้วย เมื่อเช้าทำกับข้าวกันก็ลืมถ่าย นี่ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกที่หนึ่งแล้วกัน ก็เตรียมตัวเก็บของเซ็ตของ เดี๋ยวจะไปลุยกันต่อ เดี๋ยวจะไปถ่ายพ็อปให้ดูแล้วกันสั้นๆ โอเค ไป ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว เดินทางไปกันต่อ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้านะ ดู วิว ไปนี่เราก็ พาเดินมา ตรงน้ำตก นี่วันนี้คนก็เยอะอยู่ นี่ก็จะมีมุมนี้ข้างหลังข้างหลัง ร้อน ก็ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่โดนปิดไปแล้ว
ไอ้แบงค์ไปรีบไปคาเฟ่
กว่ามึงจะออก
นี่ก็จะเป็นน้ำตก ที่สมัยก่อนเราลงไปในถ้ำ สมัยก่อนที่ลงไป น้ำตกเนี้ยสวยมาก เดี๋ยว ขึ้นไว้ให้ดู ที่เคยไปถ่ายสมัยก่อนน้ำตกตอนข้างล่าง นี่ก็จะเป็นจุด private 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 ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน จุด private นี่นี่ เดินมาเจออาเราพี่เรา โดบกันแต่ วันเลย โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการเดินทางของปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ผาสวรรค์นะฮะ นี่โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะไปต้องไปลุยกันต่อเดี๋ยวว่ากันตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้น รถข้างหน้านู้น คา ขึ้นไม่ได้ไม่ไหว น่าจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ฝั่งนู้นเลย ก็ต้องไล่จอดกัน โอเคเดี๋ยวไงล่ะครับถึง ห้วยแม่ขมิ้นชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขับผ่านไป ทางเนินสวรรค์ ไป แต่ก่อนเราจะกางอยู่ตรงนู้น ไปเดี๋ยวเราก็ต้องลุยกันต่อเพราะว่าน่าจะอีก เข้าป่าน่าจะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เราเข้ามาลุย ในป่าในดงเลยโอ้โหทาง ฝุ่นทั้งนั้น เละด้วยขรุขระด้วยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดู โน่น อาทำนำ ลุยมาอย่างนี้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงละ ยังไม่ถึงปลายสายสักที โอเคเดี๋ยวขับรถก่อนนะเพราะว่า ทางมันก็แย่มากๆตอนนี้เราก็ถึงที่ อ่าผาสวรรค์แล้วตอนนี้เราก็กางเต็นท์อะไรเสร็จหมดเรียบร้อย ไปหลงในป่ามา แมมมอสเละหมดเลย นอนส่วนชุดเรากางกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่พี่ออฟโรด มาเพิ่ม แล้วฝั่งนู้นก็มีปลาเหลี่ยมโชกุน ไป เดี๋ยวเราขี่จักรยาน ไปถ่ายกัน เฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ มาให้ดูวิวตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราดูวิวกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยมุมวิวของ ผาสวรรค์นี่ก็มี คนกางเต็นท์กัน ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิว นี่เขาก็ นั่งดูดาว ดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราเอา ก็นั่งดู พระอาทิตย์เปื่อยๆไป แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบกลับไปตัดต่อ ยังไม่ไม่ลงคลิปมากี่เดือนละ เดือนหนึ่งไหมเดือนหนึ่งได้ เดี๋ยวจะรีบตัดให้ดูนะรอบนี้ ช่วงนี้งานเยอะเหนื่อย ไปแล้วคืนนี้ก็ขอจบลงด้วยกับการทำกับข้าวกัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้บายบุย ไปตอนนี้เราก็เก็บของอะไรเรียบร้อยดูเต็นท์ เละหมด เละหมดแล้วดูรถ เละทั้งคัน นี่เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวน่าจะไปต่อ อากาศเมื่อคืนหนาวมากสิบสาม สิบสอง สิบสามองศา เกือบลงเลขตัวเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปลุยกันต่อแล้ว กลับบ้านไปคงต้องล้างนะ